ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยสังคมของเราเนี่ยอุดมไปด้วยการเปรียบเทียบค่ะแล้วเมื่อไหร่ที่มีการเปรียบเทียบนะคะก็แน่นอนว่าจะมีคนที่เจ็บปวดเพราะมันทำให้คนที่ถูกเปรียบเทียบเนี่ยรู้สึกไม่ดีพอนะคะที่จะได้รับการยอมรับหรือดีไม่พอที่จะได้รับความรักอยู่เสมอค่ะแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะการที่เราอาจไม่ได้รับการยอมรับน่ะเขาบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเรามันไม่ใช่เรื่องอะไรของเราที่จะเก็บมาคิดย้ำๆซ้ำๆเพื่อทำร้ายตัวเองค่ะแต่มันเป็นเรื่องของคนที่มาตัดสินต่างหากมันเป็นปัญหาของเขาเองนะคะเรื่องนี้หลายคนบอกว่าจริงหลายคนก็บอกเอ๊ะมันใช่เหรอแต่จะจริงหรือไม่จริงนะคะหมอตุ๊ดผู้ที่เขียนเล่มนี้ค่ะแด่เธอคนสำคัญจะมาบอกเรานะคะจะมาปลอบเราและทำให้เราตาสว่างค่ะว่าหลายอย่างที่ทำให้เราเจ็บปวดแท้จริงแล้วเนี่ยมันก็คือน้ำและปุ๋ยชั้นดีที่ทำให้เราเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันต่อโรคภัยร้ายทั้งปวงค่ะหลายคนนะคะอาจจะรู้จักนามปากกาหมอตุ๊ดนะคะหรือนายแพทย์อุเทนบุญอรณะจากงานเขียนที่เป็นแนวนวนิยายแนวปกิณกะแต่ตอนนี้นะคะหลายๆเล่มของหมอตุ๊ดที่ออกไปก่อนหน้านั้นเนี่ยได้ถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปเผยแพร่ทั้งในรูปของหนังสือและก็เป็นซีรีส์นะคะในประเทศญี่ปุ่นไต้หวันเวียดนามบราซิลแล้วก็อิตาลีค่ะในเล่มนี้นะคะแด่เธอคนสำคัญค่ะหมอตุ๊ดเนี่ยกำลังจะบอกให้เราทุกคนทราบว่าเราเนี่ยมีคุณค่าในแบบของเราเองเราเก่งในแบบของเราแต่บางครั้งเราก็ต้องการกำลังใจหรือหลักคิดจากใครสักคนและใครคนนั้นก็คือหนังสือเล่มนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูแนวคิดดีๆจากเล่มนี้กันนะคะข้อแรกค่ะอย่าพยายามเป็นคนอื่นเพื่อให้เขามาชอบเราเพราะเมื่อเราสูญเสียตัวตนจริงๆของเราไปเขาเหล่านั้นก็ไม่ได้มาชอบเรามากขึ้นค่ะข้อที่2อย่าได้บอกว่าตัวเองไม่ดีพอไม่เก่งพอไม่มีค่ามากพอเพราะนั่นคือการซ้ำเติมและทำร้ายตัวเองค่ะข้อที่3ความเข้าใจในปัญหามันอาจจะไม่ได้ช่วยให้เราหายเจ็บหรอกค่ะแต่มันจะช่วยให้เราเนี่ยไม่ทำพลาดอีกครั้งได้แน่ๆข้อที่4ในขณะที่ทุกอกทุกใจนะคะเขาบอกมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่จะลุกขึ้นมาทำตัวให้สนุกสนานค่ะเพราะมันคือการพักหายใจเพื่อให้เราผ่านพ้นความทุกข์นั้นไปได้นะคะข้อที่5ความพร้อมที่จะมีแฟนไม่ใช่เรื่องของความสามารถในการจีบใครสักคนได้แต่มันคือการที่เราสามารถจัดการพื้นที่ชีวิตของเราเพื่อให้มีอีกคนเนี่ยเข้ามาใช้ร่วมกันได้นะคะนี่เป็นแค่บางส่วนของแนวคิดแล้วก็คำปลอบโยนดีๆที่หมอตุ๊ดบอกเอาไว้ในเล่มนี้นะคะไม่ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่นะคะอกหักรักคุดถูกทิ้งหรือปัญหาชีวิตอื่นๆนะคะแนวคิดแบบเนียนๆผ่านการเล่าเรื่องสนุกๆสั้นๆเพียง 2-3 หน้าจะทำให้เราได้คำตอบและกำลังใจกลับมาเต็มๆค่ะอยากได้ attitude ดีๆในการใช้ชีวิตเล่มนี้ต้องมีไว้ติดตัวค่ะ